ดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนู เมนูหยังก่อแม่ ไก่หยังก่อ ตุ๋นไก่ติ เฮ็ดตุ๋นไก่พี่น้องให้ลูกสาวกินนะครับ เครื่องปรุงเฮาก็หลาย โอ้ หลายอย่างพี่น้องนะครับ อันนี้มีปีกไก่นะครับ แล้วก็มีเครื่องในมันนะครับ เครื่องในไก่หั่นน่ะพี่น้องนะครับ ใส่ขิงข่าตะไคร้บักพริกแห้งนะครับ คลุกเข้ากันก็สิเอาไปตุ๋นนะครับ ให้มันเปื่อยๆ พี่น้อง นี่แม่บ้านกำลังตำหอมแดงพี่น้องนะครับ อาจสิมีเสียงโทรทัศน์นะครับ เข้ามาแทรกก็สิขออภัยพี่น้องไว้นะครับ พี่น้อง บ่เป็นหยังดอกเนาะนะครับ <coughs> นี่ครับขั้นตอนเริ่มต้นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งเบิ่งเขาเจ้าสิตำเครื่องปรุงผสมกัน ผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ ตำเครื่องไม้เครื่องมือครับพี่น้อง ตำกระเทียม หัวหอม หอมแดงนะครับ บัดนี้สิใส่เครื่องปรุงเด้อพี่น้อง บัดนี้มีหยังแหน่นะครับ เป็นผงชูรส เกลือนะครับพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนำนะครับ ใส่น้ำตาลทรายนะครับพี่น้อง น้ำตาลทรายนะครับ ผงชูรส รสดีนะครับ ในการหมักเข้ากันนะพี่น้องนะครับ <coughs> อันนี้แล้วแต่มือพี่น้องสิใส่นะครับ มือหนักก็ใส่หลาย มือบ่หนักก็ใส่พอดีพองามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เด็ดเฮาก็สิมีนะครับ น้ำปลาร้านะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าก็สิพอประมาณ บ่ต้อง คันใส่หลายก็ย้านเค็มล่ะพี่น้องนะครับ ประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะเด้อพี่น้องนะครับ ในการตุ๋นไก่นะครับ เสร็จเรียบร้อยเฮาก็สิมาคนเข้ากันล่ะพี่น้อง บัดนี้ คนเข้ากันนะครับ คนเข้ากันเรียบร้อย แต่ว่าก็หอมนะครับ หอมเครื่อง หอมพวกขิงข่าตะไคร้กระเทียมนะครับ ใบมะกรูด หอมห่วยๆ พี่น้องบัดนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยไปข้างเตาไปพี่น้องไป ใส่ไฟบ่แฮงปานใดพี่น้อง เดี๋ยวหม้อมันสิไหม้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเขาเจ้าอบซะก่อน เขาเจ้าอบแล้วผมสิมาเปิดฝาหม้อให้เบิ่งนะครับ รอติดตามเด้อพี่น้อง วันนี้คั่วก่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้คั่วซะก่อน ค่อยใส่น้ำบ่ คั่วซะก่อนครับ คั่วให้มันสุกจักหน่อยนะครับ พวกมันยังค่อยสิบ่คาวเด้อพี่น้อง คั่วสุกแล้วเฮายังค่อยใส่น้ำนะครับ นี่คือการคั่วให้ไก่สุกซะก่อนนะครับ จะฟ้าวใส่น้ำนะครับ คั่วพอสุกแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำลงไปนะครับ บัดนี้ก็สิได้ตุ๋นนะครับ ใช้เวลาตุ๋นให้ไก่มันเปื่อยล่ะพี่น้องนะครับ บ้านเฮาใส่น้ำก็สิ 2 แก้วประมาณนั้นล่ะนะครับ พอได้มีน้ำเกลือแหน่นะครับพี่น้อง ใส่น้ำลงไปนะครับ เดี๋ยวปิดฝาบัดนี้ รอปิดฝา รอมาเบิ่งตอนที่เปิดฝาหม้ออีกทีหนึ่งนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งหลังจากเสร็จเรียบร้อยครับบัดนี้ โอ้ สีสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นจั่งใด ตุ๋นไก่ครับ มีน้ำไว้จะซดนำแน่นะครับ เป็นตาแซ่บ กำลังฟดอยู่นะครับ อันนี้คือสุกแล้วเด้อพี่น้องนะครับ นะครับผม โอ้ เป็นตาแซ่บครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ